สวัสดีครับน้องหมา สวัสดีครับทุกๆคนสวัสดีครับเพื่อนๆแอดมินอยู่ที่เขาสกครับผมมาพักผ่อนมาทำงาน อาจจะนี้สถานที่พัก <laughs> ทำงานไปด้วยครับผม ที่โรงแรม River View at เชี่ยวหลาน พามาดูบรรยากาศ บริเวณรอบนอกของห้องพักคือสภาพริมห้องพัก ริมแม่น้ำก็อยู่ริมแม่น้ำริมคลอง โอ้บรรยากาศสวยนะครับผมอันนี้ต้น น่าจะเป็นต้นอะไรเนี่ย ไม่กล้าบอกว่าต้น อันนี้น่าจะเป็นต้น ทุเรียน สวนทุเรียนนะพี่น้อง พาไปดูห้องพักก่อนครับผม อันนี้ต้น มังคุด อันนี้ต้นมังคุด ต้นทุเรียนก็มี ห้องเป็นแบบนี้ครับผมแต่ละห้อง อันนี้บังกะโลนี้จะมีสองหลังติดกันเป็นแฝดแล้วก็ห้องหนึ่งก็นอนได้สองคน จะเป็นห้องเตียงแยกหรือว่าเตียงเดี่ยวสำหรับนอนสองคนก็มีครับผม ก็พันเศษๆครับผมราคาไม่แพงสู้ได้ พามาดูห้องก่อน เตียงนอน สวยๆเตียงนอนสวยๆ ตู้เย็น เตียงนอนนุ่มๆสมราคาครับผมสมราคาสวยด้วยนะบรรยากาศสวยด้วย ดูห้องน้ำ โอเคเลยพี่น้องโอเคเลยสำหรับค่ำคืนนี้นอนพรุ่งนี้นอนเต็มที่เลยพรุ่งนี้ตื่นสายได้ ดูห้องเสร็จแล้วก็พามาดูเดินดูสวนด้านนอกบรรยากาศด้านนอกหน่อยครับ มันอยู่บนเขาเนาะ จะไปเป็นภูเขาก็ได้นะแถวนี้เป็นภูเขา โอ้ยหญ้าไผ่นะเนี่ยเป็นหญ้าไผ่เหมือนต้นไผ่เลยอะ เหมือนใบไผ่เลยโอ้ย่ำเดินย่ำ เดินย่ำผ้าหญ้า โอ้เขาปลูกอันนี้ ต้น ทุเรียน นี่เลยครับเพราะ พอมาดูจุดนี้นะ ยิ่งได้เห็น วิวของโรงแรมริมแม่น้ำสวยเลยฮะ สวัสดีครับน้องหมาสวัสดีครับ พาไป โน่นหน่อยเช็คอินตรงไหน ไป ต้นทุเรียนนะต้นลองกอง อยู่ริมแม่น้ำเลยพี่น้องก็โรงแรมเขาแบบ <laughs> ทำนักสวนทำทั้งโรงแรม อ๋อนี่คือแม่น้ำ เรามาดูว่าตอน 5 โมงเย็นหรือ6 โมงเย็นเขาจะมีน้ำไหลมาไหม เขาบอกว่าเขาจะปล่อยน้ำเขื่อนลงมานะ บรรยากาศสวยมากเลยครับตรงนี้ River View โรงแรม River View Resort at เชี่ยวหลาน at เชี่ยวหลาน มองมุมนี้แต่ละช่วงนี้ช่วงเวลาบ่าย 2กว่าๆเกือบบ่าย 3นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้าห้องกัน ก็ไปเที่ยวกัน กอไผ่กอนี้ ตรงนั้นเป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหใบไม้ร่วงเต็มเลยพี่น้องใบไม้ร่วงเต็มเลย โอเค บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับผมถ้าใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้นะ มาเที่ยว River View ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับสำหรับ EP นี้นะเจอกันใน EP ต่อไปครับผม